เมื่อโลกเปิดไฟหัวใจก็มีเสียงเพลง ชีวิตพาคำบรรเลง เอายกแก้วชนกัน
ครับ จากที่เราเบิ่งกบแล้วเนาะครับ มาเบิ่งปลากัดต่อครับผม นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ปลากัดครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับเป็นพ่อพันธุ์ปลากัดครับ ตัวนี้เป็นหมอมาเลครับ เอาหมอไต้นะครับเพิ่นหมอมาเลครับ เป็นพ่อพันธุ์หมอมาเลพี่น้อง เห็นบ่ครับ พ่อพันธุ์หมอมาเลครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับพ่อพันธุ์หมอมาเลครับผมดำปึ๊ดเลยครับพี่น้อง นี่เป็นแม่พันธุ์ครับ ข้างใต้นี่เป็นแม่พันธุ์พี่น้องเนี่ย ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ เห็นบ่ครับ แม่พันธุ์ครับผม เนี่ยครับ แม่พันธุ์ครับ อันนี้เป็นหมอแท้ครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เป็นหมอมาเลครับ นี่ครับ หมอแท้นะครับ ตอนนี้กำลังล่องเพาะครับ นี่ครับ หมอแท้ครับมันนี้หมอมาเลครับ หมอไตครับผม ครับผมมักกะกดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยครับ ขอบคุณครับ